สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันนี้นะคะความโศกเศร้าความทุกข์หลายๆท่านนั้นอาจจะสั่งซาลงไปนะคะแต่ว่าสำหรับท่านใดนั้นที่คิดว่ายังคงอยู่เราขอเป็นกำลังใจค่ะรายการส่องธรรมนั้นพร้อมนะคะที่จะเป็นสื่อกลางในการนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นมานำเสนอให้เป็นกำลังใจสำหรับชาวพุทธและแฟนรายการของเราค่ะวันนี้เริ่มต้นกันด้วยอะไรตั้งแต่ช่วงแรกนั้นติดตามเลยนะคะ
ขอเจริญสุขท่านพุทธศาสนิกชน อาตมาภาพพระราชสุเมธี นามเดิมเหลี่ยมสุจินโน เจ้าอาวาสวัดภูตูมวนาราม ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ก็ใคร่ที่จะ เชิญชวน ญาติโยมทั้งหลาย ได้ช่วยกันสนับสนุน ในการ ก่อสร้าง ในการ สร้างโครงการต่างๆอาตมามีโครงการที่จะสร้างวิหารบุรพาจารย์ สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ กับ ประวัติความเป็นมาของคำว่าเลย มันเกิดกับหมู่บ้านนี้คือบ้านทรายขาวนี้ เมื่อก่อนเขาเรียกบ้านทรายขาว เป็นที่เกิดของบรรพบุรุษคือเจ้าฟ้าร่มขาว นี่แหละถึงเป็นมูลเหตุที่ให้ก่อสร้างสถานที่อย่างนี้เรื่อยมา ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างสรรค์ สังคม โดยหนึ่ง สร้างวิหารบุรพาจารย์สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ สองฟื้นฟูประวัติศาสตร์ของคำว่าเลย แหล่งที่เกิดของเจ้าฟ้าร่มขาว ที่ความเป็นมาต่างๆอีกมากมาย ในท้องถิ่นนี้ จึงได้มีคำ ว่าเมืองเลยหรือคำว่าเลยเกิดขึ้นก็มาจากจุดนี้ แล้วก็โครงการอีกโครงการหนึ่ง ก็จะ ให้เป็นแหล่งพักพิงของคนสูงวัย ก็คือคนสูงอายุนั่นเองออกมาปฏิบัติธรรม อาจจะมาพัก สองคืนสามคืนหรืออยู่เจ็ดวันหรือจะอยู่ตลอดก็ไม่ได้ว่า เราจะสร้างที่พักพิง ให้แก่ ท่านเหล่านั้น เพราะคนเหล่านี้ยังมีคุณ ยังมีคุณภาพ สามารถที่จะพัฒนามันสมองได้หากเรามีแหล่งเพาะ ดังนั้นจึงจะมีการอบรมปฏิบัติธรรม ให้เกิดขึ้นณจุดนี้ ดังนั้นจึงเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกัน พัฒนาในท้องถิ่นนี้ให้เป็นที่อยู่ของคนสูงอายุ ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งในท้องถิ่นและส่วนกลาง เพราะที่วัดนี้เราก็มีการอบรมปฏิบัติธรรม สำหรับท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่าน มีความประสงค์ หรือจิตเป็นกุศลแล้วดังที่ได้ฟังที่อาตมาได้เล่าให้ฟังนี้ว่า โครงการของเรามีอยู่อย่างนี้โครงการหนึ่งก็คือการซ่อมแซม ศาลาปฏิบัติธรรมให้สำเร็จรุ่ร่วงไป โครงการที่สองก็คือ ทำพระประธานให้สำเร็จเดี๋ยวนี้ก็เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โครงการที่สามก็ สร้างวิหารบุรพาจารย์โครงการที่สี่ก็คืออบรมปฏิบัติธรรมคนสูงวัยดังที่กล่าวและในที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุคุณธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันในชาติปัจจุบันนี้ทุกทุกท่านเทอญ
รายการส่องธรรมเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนค่ะ รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ